สวัสดีครับ วันนี้ VV Superbike จะมาแนะนำ Kawasaki Z800 นะครับ คันนี้เป็นสีส้มดำนะครับ รถเป็นปี 2014 นะครับ ครับ คันนี้แต่งมาเต็มๆเลยนะฮะ ไล่น็อตนะครับ ไล่น็อตทอง ท่อเป็น SC นะครับ ยางหน้าหลังนี่เพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ เป็นของคอนตินะครับ ครับ มีการสะบัดด้วยนะครับ ปั๊มบนเป็นอะเดรีนนะครับ มีกาดหม้อน้ำนะครับ เรามาดูนะครับ ไมล์วิ่งมาเท่าไหร่ รถวิ่งมา 29,000 กิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังนะครับ ลั่นๆเลยนะครับ ใครที่สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ที่ร้าน VV Superbike นะครับ วันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ